มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ไหลจะงานจะเป็นไรเนาะ
ซื้อหนมมาฝากเหรอ ซื้อหนม
ไปด้วย
ไปไหนไปด้วย
ไปดูพี่โน่
เออใช่พี่โน่เตะบอลนี่นี่ เชียร์นะ
เติมมาหน่อยดิระวังเสียวฟันค่ะ
จุกิจุกิขอลาไปก่อน
โอ้ยอะไรนะหล่อมากบอก
พี่กันดูด้วยเหรอ
โอ้ยเยอะ
ภาษาพม่า
แค่นี้อ้วนไม่พอครับ
พี่เขาขอถ่ายครับ
พี่ ได้ครับ
บิ๊กบิ๊ก
พี่ดูถึงแบบล่าสุดแล้วอะ
ดีมากเลย
วันเดียวดูแบบ แปด episode
หลงพระเอกมาก
นางเอกน่ารักมาก
โอ้ย
โอ้ยเยอะ ไปไปทำไมผู้ชายก็เด็กมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเยอะ ไปแล้วเนี่ย ไปครับพี่สวัสดีครับเจอกัน
อุ้ย
มาจับ
ก็รักอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ้วนมากเลย
บายบาย อุ้ยอยากกินมากนะ โอ้ยน้ำมนต์
นุ๊กในภาษาเกาหลีดิ
จะดูตามนี่แหละ
อะไรนะ
ดูตามนี่แหละมันก็มันญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่พูด
ดูญี่ปุ่น
มันไม่ได้
นั่นมันมันไม่ใช่เสียงไม่ใช่ภาษาเกาหลีนะเว้ย
ใช่ไหม
คุยกันรู้เรื่องเลยคนเนี้ยเกาหลีอะ
โอป้า
โอป้าเปล่า
โอป้า
โอป้าสลังเฮ
ขอโทษที่
ก็ดี
เดี๋ยวรอจนจบก่อน
จริง
เดียว
ขนาดผมเป็นผู้ชายผม
ว้า
พระเอกไม่แบบ
เย็นมา บอกนี้ไปต่อ ไปแล้ว ซียู
เจอกัน
ภาษาเกาหลีด้วย อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ
ซียูได้ไหม
ภาษาเกาหลีว่าไง ไม่ใช่ บ๊ายบายดิ
จับคำพูด
เออสลังเฮ
ว่าสลัด
เฮ้ยเราเป็นคนไทย
ใช่เราต้องแบบสวัสดีครับ
อย่าไปเกาหลีที่ลง
อันยอง
คิดเองว่า
ตั้งแบบ
เฮ้ยลายใหญ่ลายใหญ่
เยอะ
สร้างสีสัน
กูว่ากูถือจนเมื่อยมึงจะได้ บายจังเฮ
ตั้มพูดเองนะ
ป้าบายบาย
คนไทยคนไทย
ต้องต้องกินคอเนตโต้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวเรามาเดี๋ยว
กินน้ำก่อนกินน้ำ
ครับ ที่มาหาผมเลย อะไร อะไรกันหมด ไม่ครับ
จ้าเมมเมม
ครับผมเก็บไว้นะ
แล้วกันนะแล้วกันนะ